ชิงร้อยชิงล้านครับก่อนนอนนะครับจะต้องหากันก่อน
อ่าซะแต่ว่าดูคะแนนก่อนนะคะคุณเมาส์ตอนนี้สองคะแนน น้องพลอยหนึ่งคะแนน คุณหมูสองคะแนนค่ะ ช่วงนี้อย่างที่บอกหาขุดขึ้นมาหาสนับสนุนโดยเซเป้บิวตี้ดริงค์ค่ะ
เอาล่ะจะหากันแบบไหนอย่างไรก็เรื่องราวของเนี่ยสามคนนี้แหละหม่ำเท่งโหน่งนี่แหละ
เรื่องนี้ อันนี้ สามคนที่มีครอบครัวแล้วอย่างที่บอกแต่มีวันหนึ่งในรายการของเราเนี่ย
ครับยังไงครับ
ครอบครัวใครก็ไม่รู้ถูกเอาภาพเนี่ยมาแกล้งมาปู้ยี่ปูยำภาพครอบครัวค่ะ
ภาพอะไรภาพครอบครัวใช่ไหม ภาพครอบครัวใครใครก็รัก
ซึ่งเขารักเหลือเกินครอบครัวของใครภาพครอบครัวของใครระหว่างคุณมัมคุณเท่งกับคุณโหน่ง
ละเอียดยับเละเทะปูยี่ปูยำภาพครอบครัวของฉันใครครับหม่ำเท่งหรือโหน่งครับอ้าวมา
เออ อ่าตอบกันมา
เอาแล้วนะฮะเรียบร้อยมาดูก่อนนะครับมาก่อนนะครับออกมาเป็นโดนไปแล้วอะโหน่
เป็น โอ
ง พ้ลอยครับเป็นอามา
อ่า
โอ้โห ปิดท้ายครับหมูครับเป็น อะโหน่ง
โอ้
ยังไงได้ใช้โหน่งใครโดนครับคำตอบคำเฉลยเปเป้บิวตี้ดิ้งนะครับออกมาเป็น
เป็นปรับ โอ้คะแนนข้อนี้เลยเป็นของน้องพลอยเลยคะแนนเลยเข้ามาเท่ากันเลย
โอ้ยถูกคนเดียว กลับมาเท่ากันหมดเลยสองคะแนน
เท่ากันหมดทั้งสามคนเลยคนละสองคะแนน
อ้าวถือว่าเท่ากันเท่ากันงั้นเราสามท่านมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมตามมาดูกันนะครับว่าภาพครอบครัวเรื่องราวของครอบครัวอาหม่ำโดนแบบไหนอย่างไร
ค่ะ มาดูกัน
โอ้โห
พร้อมไหมนะครับ ไป
กระเด็น
วิ่งกลับมา
ผมอยากจะให้พี่ตามาวิ่งอย่างพวกผมไม่เนี่ยตาทำได้ไหม
ผมผ่านงานพวกนี้มาก่อนตั้งแต่ผมอยู่สมัยไหนแล้ว
ผมอยากให้รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดไหนพี่
เหรอ
พี่แค่เชียร์แต่พวกผมนี่ลงแข่งพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดกับคนนี้หรือพูดกับคนนี้ครับ
ก็คุย คุยกับคุณปัญญาครับ
คุณร้อนตัวเหรอครับ
ร้อนเลยครับโอ้โห
เอางี้ดีกว่าใครเดินชนะ
อ่า
ไม่มีล้มนะมีรางวัลให้อ้าว
มีจริงนะ
คุณผู้ชมครับ
เอารางวัลมา
ของรางวัลที่ว่าเนี่ยคุณเท่งคุณโหน่งเขาเตรียมมาโดยเฉพาะครับโดยที่คุณหม่ำเนี่ยไม่รู้ตัวมาก่อนจับตาดูกันให้ดีครับว่าของรางวัลที่ว่านั้นคืออะไร
เหรอคือรางวัลใครชนะเอาไปเลยครับ
โอ้โหเป็นของรักสุดหวงของคุณหม่ำนั่นเองครับ
ผมไม่เข้าใจ
เป็นรูปภาพใครได้ไปเป็นครอบครองแล้วจะมีความสุขเหมือน
ใครชนะได้รูปนี้ไปหรือไง
ครับ
เอาล่ะคุณหม่ำจะทำไงล่ะครับทีนี้
จะอยู่โลกดีกว่าฮะใครจะเล่น
ครับผม
เดี๋ยวระหว่างของเขาล้มไปโดนน้ำน้ำเสีย
ง่ายๆดีกว่าคุณโหน่งคุณวิ่งมา วิ่งมาแล้วคุณลอดไป ลอดแล้วสปีดตัวยืนขึ้นคุณเอาไปเลย คุณกล้าหรือเปล่า
จะเอาทำไม
คุณหม่ำเริ่มแหยงครับท่าทาง
เรามาดู
และคุณโหน่งเอาจริงด้วยครับ
ให้เยอะๆด้วยให้ทำเยอะๆด้วย
สังเกตสีหน้าคุณหม่ำครับจ้องตาไม่กระพริบครับ มาช่วยกันภาวนาครับให้คุณโหน่งรอดผ่านรูปนี้ไปได้ด้วยดี โอ้ยหมดกันครับคุณผู้ชมภาพแสนรักสุดหวงของคุณหม่ำทำไมทำกันอย่างนี้ คุณหม่ำไม่ตลกด้วยเลยครับ เลอะไปทั้งภาพ แต่ไหนๆทำเลอะแล้วครับคุณโหน่งรับผิดชอบด้วยการช่วยเช็ดครับ
โอเคพี่เหมือนเดิมไม่ต้องดูแลเขาด้วยเอาเข้ามา
นั่นคุณเท่งกลัวไม่สะอาดครับยิ่งเข้ามาช่วยยิ่งไปกันใหญ่ครับ
กูไม่สนุกกับพวกมึงนะเนี่ย
สวยเหมือนเดิม พอพอพอ
โอ้ยมุมภาพไม่สะอาดครับคุณโหน่งล้างน้ำให้เลยครับงานนี้
ทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยกระเด็นเลยครับคุณผู้ชมคิดไม่ถึงอานุภาพแห่งความรักความหวงนั้นจะรุนแรงทำให้สามารถทำกันได้ถึงเพียงนี้ คุณหม่ำนั้นเหลืออดแล้วครับภาพสุดหวงมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
นี่สูตรเจ้าคุณนะเนี่ยของผมอะที่ยืมใส่เนี่ย
นี่เจ้าคุณเหรอครับ
สูตรสูตร
นี่ภาพนี้ผมเป็น
<laughs> คุณเท่งยังไม่เลิกแกล้งคุณหม่ำครับสงสัยจะมีอะไรกันในใจหรือเปล่า
อ้าว แล้วทำไมไปประชดพี่เขาอย่างนั้นน่ะ เออเรือหรอกเรือหรอกเดี๋ยวเอากาวแปะให้เอากาวเอากาวแปะ จะถ่ายไงฮะ
นี่ถ่ายตั้งแต่ลูกอายุ สิบเอ็ดขวบแล้วเนี่ย
ก็ถ่ายใหม่ไง
มีต่อว่าต่อขานกันครับคุณหม่ำนั้นโกรธจริงแต่คุณเท่งก็ยิ่งแกล้งยิ่งสนุกครับ
เดี๋ยวไปเคลียร์กูข้างในด้วยนะภาพคุณเนี่ย
มาเคลียร์นี่เลย ไปนะเพลงรูปรูปต่างหาก
<laughs> คุณผู้ชมครับสีหน้าคุณหม่ำตอนนี้ผิดกับเมื่อสักครู่นี้เลยไหมครับเมื่อรู้ว่าภาพนั้นไม่ใช่ของจริง
เอาดิเอาดินี่ยุ่งเลยนะ
นี่ถอยก่อนถอยก่อนนี่ไปถ่ายบินไปถ่ายไต้หวันเลยนะไปกับครอบครัวนะอะไร
อะไรแล้ว
เอาเอาไปเก็บเอาไปเก็บก่อนเฮ้ยพอพอพอ
อันนี้เป็นรูปคุณมดกัดเหลือเฟือนะครับ
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บที่ไปเก็บที่
ใครแล้วใคร
เมียผมกับผม ทนไม่ไหวแล้ว
อ่าเป็นของคุณหม่ำนะ
ขุดขึ้นมาหาว่ากันไป
ยุคนั้น โอ้โหแบบแล้วทุกคนนะนะ
อ๋อ
ใช่
แล้วมันก็ไม่ไม่เคี่ยวและเชี่ยวชาญขนาดนี้นะทุกอย่างมันก็สมจริงสมจังหมด
นะ
ใช่ไหมเป็นห่วงเขาแล้วจะไปทำเขาเป็นไงเห็นไหม
ไม่ไม่ได้หรอกภาพนี้เป็นภาพที่ผมรักมากเลย
ตอนนี้ยังอยู่
อยู่ครับอยู่
ตอนนี้ original ยังอยู่
ครับ
ไต้หวันหรือไต้ถุน
ถ่ายใต้ถุนแล้วก็ไปล้างที่ไต้หวัน
โอ้โอ้เท่านั้นแหละ
อ้าวเอาภาพคุณหม่ำมาให้ดูหน่อยครับ
อ่า
ดีเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วขอบคุณครับคุณหม่ำนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาเป็นคะแนนเท่ากันเมื่อคะแนนเท่ากันก็โอ้โห
ก็ได้เปิดเหมือนกัน
คนละประตูเท่าๆกันหมดเลยอ่ะประตูหม่ำนำโชคนะครับ
คนละประตูไปเลยมะ ประตูหม่ำนำโชคกับเซเป้บิวตี้ดริงค่ะ ประตูหม่ำนำโชคกับเซเป้บิวตี้ดริงค่ะ อืม
คะแนนเท่ากันเพราะฉะนั้นคนละหนึ่งประตูเจอหม่ำก็นำโชคโชคดีเข้ารอบต่อไปเจอคนอื่นก็ตกรอบเพราะฉะนั้นคนละประตูก็หนึ่งสองสามประตูสี่เปิดทิ้งไปเลยไม่ต้องใช้
คนละหนึ่งประตูเลย นะ ค่ะ ให้ใครเลือกก่อนดี เออทิ้งไปเลยนะคะ
ใครจะเอาประตูหนึ่งสองสาม มอยมอยเท่าไหร่ฮะหนึ่งหนึ่งที่เหลือ
เมาส์สองครับ
เอามาสองหมูสามมาเอามาเลยครับมาอ่าได้แล้วเอามายืนเฝ้าประตูของท่านไว้
อ่า อ่ามาเลยค่ะ อย่าเพิ่งเปิดนะคะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะฮะหันหันหน้ามาก่อนเดินขึ้นขึ้นขึ้นบนเลยครับพอนับหนึ่งสองสามทั้งสามท่านแหวกผ้าม่านมงคลดึงออกมาให้ได้ดึงหม่ำออกมาให้ได้พร้อมๆกันเลยนะครับ
ดึงออกมาให้ได้ หาหม่ำไม่ได้
หนึ่ง สอง ลุยดึงมาเลยครับออกมาเลยครับดึงมาเลยออกมาเลยเป็น
ดึงเลยดึงเลย อ้าว มาด้วยเหรอ
ดูนี่ครับ
นี่อยู่ที่คุณเมาส์
แม่ ดูเฉลยหน่อยครับที่บีตรีดิงครับ
เอาดูเฉลยค่ะอยู่ที่
เซเป้บีตรีดิงออกมาเป็น
แรนสองค่ะ
ประตูที่สองนะฮะ
ประตูที่สอง
อ้าวสรุปความครับ
อ่ะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคุณหมูกับคุณพลอยน้องพลอยนะคะที่มาร่วมรายการในวันนี้ส่วนน้องเมาส์เราไปลุ้นหนึ่งล้านที่คาโอเลยค่ะ
สุดท้ายก็ใครที่จะโชคดีที่สุดออกมาแล้วเรียบร้อย
นะ อ่าก็คือคุณเมาส์นั่นเองนะคะมีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย อยู่ในกระเป๋ายังไม่พอคาโอจะแจกให้ถ้าเปิดให้เจอรูปปัญญามยุราติดกันหกใบรับไปเลยหนึ่งล้านอย่าเจอ
รับไปเลย หนึ่งล้าน หม่ำเท่งโหน่งพันตุ๊กกี้ส้มไม่ได้เลยแก๊งสามชาตินี่ไม่ได้เลยในรอบนี้นะฮะปัญญามยุราเท่านั้นอ่ะ
ไม่ได้เลย ค่ะ นะคะ โชคดีค่ะ
หกใบนะครับใบแรกขาโอหมายเลขนะครับแล้ว
หมายเลขอะไรดี
คาโอสองครับ
ขาโอสอง
คาโอสองเลยคาโอสอง
ปัญญามยุราเท่านั้นนะครับออกมาเป็
เท่านั้นค่ะ
น
แบบ
โอ้โห ใบต่อไปครับขาโอหมายเลข
รุ่นตอบ
คาโอหมายเลขเก้าครับ
ปัญญามยุราเท่านั้นนะครับปัญญามยุราปั๊บ
แบบ
โอ้โห ไม่เอาไม่เอาขาโอหมายเลขครับ
นั่น เอายังไม่เพิ่ มค่ะ
คาโอสิบสองครับ
ปัญญามยุราจะเจอหรือไม่ปัญญามยุราปังโอ้โห
เขาสิบสอง แอบ โอ้ยังไม่เจอค่ะ
ยังไม่เจอเลยครับข่าวหมายเลขอะไรครับใบต่อไป
หาอีกสองใบมีเยอะค่ะมีเยอะ
คาโอห้าครับ
สุ่มไปเรื่อยเลยนะฮะไม่เจอครับปัญญามยุราปังโอ้ย
ค่ะ ห้า เจอยังไม่เจอ
เป็นครั้งแรกที่เปิดมาสี่ใบยังไม่เจอเลยถ้าใบที่ห้าไม่เจอนี่จะล้มอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย
นะ
มาใบที่ห้าแล้วครับเอาหมายเลข
คาโอเจ็ดครับ
อ่าเริ่มต้นทางด้านนี้ปัญญามยุราปัง
แรบเออไป
ปิดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว
ดูดีๆดูดีๆดูดี
ข่าวหมายเลข
คาโอ หนึ่งครับ
ๆหนึ่งใช่ไหมฮะ
หนึ่งเลยปัญญาก็ได้มยุราก็ได้ที่เหลือไม่ต้องมาแล้วนะเป็
อ่า
นปุ๊บ
แรบเออโอ้โห
นี่อยู่ใกล้มากเลยนะ
อยู่ตรงนี้เอง
อยู่ใกล้มากเลย
นะ
อ้าวมาดูที่เหลือ
เอาแปดค่ะ
เป็นอ่าคุณเท่งข้างบนนะครับ
นี่ เอาสาม
สามเป็นมยุรา
นี่ก็ยังอยู่
ต่อมาเลยครับโอสี่
เอาสี่นี่
ปัญญาอยู่ในโอ้เหลือไว้ดีๆทั้งนั้นแถวสิบครับ
อยู่คู่กันเขาสิบค่ะ
เป็นคุณพาน
อ่าคุณพันเขาสิบเอ็ด
สิบเอ็ด มายุราปิดท้าย
นี่อยู่ตรงนี้และสุดท้าย คาโอหกค่ะ
คาโอหกนะครับปัญญานะครับอ้ามาตรงกลางนี่เลยครับแม่
เรียบร้อยเชิญเลยค่ะมา
เพื่อนครับช้าไปนิดหนึ่ง
อ่ะ รับไปทั้งหมดสามหมื่นกับแปดร้อยค่ะ
ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
ครับก็ชมได้นะฮะชิงร้อยชิงล้านอย่างนี้นะทุกวันอังคารทางช่องเจ็ดครับพบกันใหม่อังคารหน้าเลยนะครับสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ โอ้ มาช้าไปนิดนึงแต่ก็ยัง